เดี๋ยวไว้แลบเลย
โอ้โหผีเสื้อเต็มมือหมด ผีเสื้อนั้นเลยนะ
ผมชอบแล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 บเลย
โอ้โหมาถ่ายผีเสื้อกัน
เออ
เพียบเลย ผีเสื้อตัวจริง
แม่ผีเสื้อดิ
เออแม่ผีเสื้อด้วย
อ้าปากล่อล่อล่อลูกผีเสื้อเข้ามา
โอ้โหอ่า อ่าโอ้โหผีเสื้อเยอะเลย เพียบเลยไป แค่รู้ว่าผีเสื้อ
มานี่ก็ใส่
มาถ่ายทำเอาไว้ ไปดูเส้นทางกัน
ก็มา
โอ้เจอตะเกียนเตี้ยไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย
จำเบอร์ไว้เนี่ยสามสิบหกนี่สามแปดละแต่เราขึ้นมา
ฮะ
นี่วันนี้จะบังกล้องเนี่ย
สามหก
ไม่เป็นไรบังบังมั่งก็มาแล้วหัวหัวมันยื่นยื่นมั่ง
อ๋อ
เอามาเล่นไว้
โอ้ย
เฮ้ย
เออนี่
ฮะ มีอยู่แล้วเนินเนี่ยมันกลัวมันเนินมันขึ้นเรื่อยๆมันขึ้นตลอด
อันนี้ก็เนินแล้วใช่ไหม อ๋อเนินมันเนินมันขึ้นตลอดมั้งเนิน
ขึ้นตลอด
อ่ะ อ๋อขึ้นไป
รถระวังหน่อยจะมีจักรยานสวนลงมา
เออขึ้นไปตลอดเลย
เฮ้ยทางกว้างนะ
ขึ้น แต่ทางกว้างๆนี้ไม่ต้องกลัวแล้วนี่ เออแล้วทางลูกรังอัดแน่นเนี่ยมันไม่ถ้าอย่างนี้ แต่ก็ไม่รู้นะว่าทางหน้ามันเป็นยังไงแต่นี่มันเรียบเดีย
มันมีร่องน้ำอยู่ยัง
เออ
อย่างนี้ใส่สามได้ไหมเนี่ยคุณโจ
ได้ถ้ามีแรง
เป็นได้แล้ว
แต่เออพี่
ไปเถอะ
ไม่ได้เทคนิคผมผมจะใส่อะไรขึ้นไป
ที่ไปเถอะไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใส่อะไรใส่อะไรแรงได้ไปเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ
ดูคู่แข่งก่อนนะดูคู่แข่งไปด้วย
ไม่มันก็ดูแรงตัวเองนั่นแหละ
ดูแรงด้วย
ใช่
เนี่ยร่องร่อง
ดูแรงไอ้เป็นเริ่มเป็นร่องน้ำ เป็นร่องน้ำ เออต้องดูว่ามันยังไง เออมันใช้ได้ในป่าต้องมีเสื้อไปเรื่อยๆด้วย
ลงแล้วนะลงแล้วนะ
ไม่ลงเลย
มีลงเนินแล้วชอบของชอบ
นะ เขาก็ไม่เคย